เอ้ยโอ้
รำคาญ
โหกิจกรรม อ้าว เอ้ยอย่างนี้ดิแม่งถึงจะเจ๋ง
โอ้พี่กล้าเนาะหนูไม่
อ้าว <laughs> ไม่ตกอีกแล้ว เดี๋ยวอยากจะรู้ว่าตอนเนี้ยใคร เอ้าโอเคเฮ้ยตอนนี้มีกิจกรรม
ใครรอดเนาะ
เอ้ามึงจะวิ่งเลยทำไม อีกสอง
เชี่ย
ไอพี่บินไม่ได้วะ
โอ้เจอกันโอ้
เอ้ยเดี๋ยว
หน่วยนั่นกูไม่เจอเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เหี้ย ทำไมหนูไปไม่ได้ หนูมัน ไปได้ไหม
เดี๋ยวโอ้โหแม่งทางวน ไอ้สองเอ้า มึงให้กูวนทำอุ๊บ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ไปต่อยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้โหไอ้นะไอ้หัวเทียนทีนี่หายใจหายใจหายใจ กูบูต่อกูบูเดี๋ยวนี่อะไรนี่อะไร อ๋อไปดันต่อไป อ้าว กู มึ
พี่หาได้เหรอ
งหลอก เดี๋ยว
เดี๋ยวดอกไม้จันทร์ให้นายได้เหรอ
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอากูมีกันไฟกูมีกันไฟ
หนูไม่มีอ่ะ
โอ้โอ้เจ้าหู อะ กูบูแล้วว้าวบินบินมีไฟมีไฟเรามันร้อนแรงนี่ฉันร้อนแรงดังไฟ เดี๋ยวอันเนี้ยกูไม่ไอ้นี่มึงแล้วเดี๋ยวกูตายแป๊บอีก อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเค นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โห skeleton เฮ้ยเฮ้ย
รู้แล้วทำไม
เดี๋ยว
ว่าหนาว
กูไม่มีกระสุนเนี่ยกูไม่มีกระสุนตอนนี้เปล่าสปาว อ้าวแม่งไม่ให้กูไปเอาของด้วยเราจะไม่ยอมให้ สิ่งใดมาขัดขวางการต่อสู้ของเราการต่อสู้ของเรานะเฮ้ยฮูอ่ะอ่ะ ด่านกิจกรรมยากๆที่ทำไมแอดมินให้เราทำไม่ ไม่ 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 ไม่ครับเราจะไม่ยอมแพ้ครับ เราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้ดิค่ะ ทางเดิมโหจำได้แล้วนะแอดมินนะครับแอดมินนะ โหแม่งเอ้ยใช้ทำอะไรไม่ได้จริงครับ เฮ้ย กิจกรรมมึงจะยากไปไหน
โอ้ยเอาหน่อยดิ ไม่มี 100 TNT ลองไปบ้านนี้แล้วลองไปเล่นกิจกรรมนี้
เอา อันดับ 3ต้องเป็นกูอันดับ3ต้องเป็นกูกูไม่อันดับ1กูต้องอันดับ3กูไม่ยอมแพ้พ่ายกูต้องไปก่อนนะ
รีบนะ
อย่าพึ่งนะ อ้าว กูไม่เคยพลาดด้านนี้เลยเดี๋ยวมึงใครเดี๋ยวมึงก็ตายนะมึงไม่ไปไม่ได้หรอกปล่อย
ถ้าเผื่อไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งว่ะ
ได้ที่สาม มีอะไรอ่ะ
โอ้ยขู่กูไม่ทันนี่เลยทำได้ไง โอ้โหพี่ข้ามตรงนี้ได้แบบสบายมาก บองตรง คนเรา
ดอกนี้
มันเอา กูทันไม่ทำอะไรกูตายแล้ว
กำลังสปีดไล่หลังอยู่ทำเสร็จ
ฉันจะทำ ทุกอย่างโอ้ยโอ้ยโอเคกูโอ้ยไอ้กู เดี๋ยวฉันจะทำเฮ้ยเอา กูจะรู้ทำไมวะเอาละตอนนี้ไม่ได้แดกกูแล้ว เอาตก อย่าเฮ้ยวัดโซลินวัดโซเจียนมึงติดตั้งกู20เอา เดี๋ยวพี่มานะ แม่งเปลี่ยนกิจกรรมตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อ้าว มันเล็ด แม่งเอ้ยกูถ่ายเยอะ กูต้องเป็นที่หนึ่ง ฉันจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ ไม่